โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโคกหนองแซง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระบวนการสืบเสาะอิสระ เรื่องต้นกล้วยมหัศจรรย์